การมาเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวในช่วงหน้าหนาว มันควรจะเป็นความโรแมนติกใช่ไหม อากาศเย็นๆ หมอกหนาๆ และความเงียบสงบที่หาไม่ได้ในเมืองหลวง แต่ในป่าลึกของไทย ความเงียบไม่ได้แปลว่าว่างเปล่า แต่มันแปลว่า พวกเขากำลังฟังว่าเราอยู่ที่ไหน ผมตัดสินใจเลือกโฮมสเตย์หลังสุดท้ายที่ติดกับชายป่า เจ้าของที่พักย้ำนักย้ำหนาว่า ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกตอนดึก อย่าขานรับ ผมหัวเราะในใจ คิดว่าเป็นแค่กุศโลบายหลอกนักท่องเที่ยว จนกระทั่งเวลาตี 3 มาถึง อุณหภูมิลดฮวบจนผมสั่นไปถึงกระดูก และกลิ่นดอกซ่อนกลิ่นก็โชยเข้ามาในห้อง เสียงหายใจเข้าลึกๆ ท่ามกลางอากาศเย็น มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ป่า แต่มันคือกลิ่นที่ใช้ในงานศพ ผมพยายามขยับตัวจะลุกไปปิดหน้าต่าง แต่สายตาไปสะดุดเข้ากับเงาผ่านช่องระแนงไม้ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางลานหมอก เธอสวมชุดพื้นเมืองสีซีดจาง ผิวของเธอขาวซีดจนกลมกลืนไปกับไอหมอก เธอยืนนิ่ง นิ่งจนผมเริ่มไม่แน่ใจว่านั่นคือคนหรือเสาไม้ แต่แล้วคอของเธอก็ค่อยๆ บิดมาทางห้องของผม ช้าๆ จนกระดูกคอดังลั่น เปรี๊ยะ เสียงหัวใจเต้นหนักๆ ในความเงียบ เธอไม่ได้เดินเข้ามา แต่เธอกำลังขยายร่าง เงาของเธอทอดยาวเข้ามาในห้องตามแสงจันทร์ ผมเห็นมือที่ผอมแห้งจนเห็นกระดูก ค่อยๆ เอื้อมมาเกาะขอบหน้าต่าง เล็บของเธอฉีกขาดและมีคราบดินฝังลึก เหมือนคนที่พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากหลุม เสียงฟันกระทบกันดังกึก กึก กึก ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นเสียงของคนที่ตายไปนานแล้ว พยายามจะพูด เสียงกระซิบที่ดังขึ้นและเย็นเยียบ เหงา ใช่ไหม มา อยู่ด้วยกันสิ ผมพยายามจะหลับตา แต่มันสายไปแล้ว เพราะเมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลิ่นน้ำอบหอมเย็นก็มาจ่ออยู่ที่ปลายจมูก และสัมผัสที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งก็ทาบลงบนอกของผม ในป่าหน้าหนาว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสือ ไม่ใช่หมาป่า แต่คือผีที่ไม่ยอมไปไหน เพราะพวกเขากำลังรอใครสักคนมาเปลี่ยนที่นอนในหลุมที่แสนจะหนาวเหน็บนั่น จำไว้ ถ้าคุณไปเที่ยวคนเดียวแล้วรู้สึกหนาวสันหลังผิดปกติ นั่นไม่ใช่เพราะลมหนาวหรอก แต่เป็นเพราะมีใครบางคนกำลังยืนซ้อนหลัง แล้วใช้ลมหายใจเย็นๆ ของเขาเป่ารดต้นคอคุณอยู่ อากาศต่างจังหวัดช่วงหน้าหนาว มันมีความลับอย่างหนึ่งที่คนกรุงไม่เคยรู้ ความหนาวไม่ได้มาเพื่อสร้างความโรแมนติก แต่มันมาเพื่อแช่แข็งความเงียบ ให้เราได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยิน ผมตัดสินใจขับรถมาพักที่โฮมสเตย์ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ที่นี่ไม่มีแสงไฟจากเมืองหลวง มีเพียงไอหมอกสีขาวโพลนที่ไหลลงมาจากยอดดอยเหมือนผืนผ้าศพ ทันทีที่ดับเครื่องยนต์ ความเงียบก็พุ่งเข้าจู่โจมจนหูผมอื้ออึง แต่ในความเงียบนั้น ผมกลับได้ยินเสียงกวาดใบไม้ แกรก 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 ดึกขนาดนี้ ใครจะมากวาดใบไม้ท่ามกลางลมหนาวที่อุณหภูมิเหลือเพียง 6 องศา ผมพยายามข่มตาหลับในห้องพักไม้เก่าๆ ที่มีกลิ่นอับชื้น ลมหนาวพัดลอดช่องว่างระหว่างฝาไม้กระดานเข้ามา แต่มันไม่ได้หอบเอาความเย็นมาอย่างเดียว มันหอบเอากลิ่นแป้งรำและกลิ่นน้ำมันจันทน์ลอยคลุ้งเข้ามาในห้อง กลิ่นหอมเย็นเอียนๆ แบบที่คนสมัยก่อนใช้ทาตัวศพก่อนลงโลง ทันใดนั้น เสียงกวาดใบไม้ข้างนอกก็หยุดลง เปลี่ยนเป็นเสียงเคาะที่ข้างฝาห้องของผม ก๊อก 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 มันไม่ใช่การเคาะด้วยมือ แต่มันเหมือนเสียงหัวกะโหลกกระแทกกับเนื้อไม้ ผมแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง สายตาของผมจับจ้องไปที่รอยแตกของฝาไม้ และที่ตรงนั้น ผมเห็นดวงตา มันคือดวงตาที่ไม่มีเปลือกตา ขาวโพลนและขุ่นมัวเหมือนคนเป็นต้อกระจก มันไม่ได้จ้องมองด้วยความโกรธ แต่มันจ้องมองด้วยความหิวโหย เสียงกระซิบแหบพร่าดังลอดช่องไม้เข้ามา เย็นเฉียบจนใจผมจะหยุดเต้น ข้างนอกมันหนาว ขอเข้าไปผิงไฟข้างในได้ไหม ผมพยายามจะตะโกน แต่มันไม่มีเสียง ร่างกายของผมชาหนึบเหมือนถูกแช่แข็ง เงาสีดำตะคุ่มค่อยๆ แทรกตัวผ่านรอยแยกของประตูเข้ามา ไม่ใช่ปีศาจ แต่มันคือร่างของหญิงชราในชุดสไบสีซีดจางที่ขาดกะรุ่งกะริ่ง ผิวหนังของเธอแห้งกรังติดกระดูก และที่คอของเธอมีรอยเขียวช้ำเหมือนถูกรัดด้วยเชือกอย่างรุนแรง เธอขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนผมได้ยินเสียงกระดูกซี่โครงของเธอสั่นกระทบกัน เธอก้มลงมากระซิบที่ข้างหูผม กลิ่นสาบสางของเนื้อที่ตายแล้วรุนแรงจนผมแทบหมดสติ ที่นอนตรงนี้มันอุ่นจังเลยนะ แบ่งให้ฉันสักครึ่งได้ไหม ในวินาทีที่นิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแตะลงที่ลำคอผม ผมถึงได้รู้ว่าคำเตือนของชาวบ้านนั้นเป็นเรื่องจริง อย่ามาเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวในหน้าหนาว เพราะถ้าคุณเหงา พวกเขาจะอาสามาอยู่เป็นเพื่อน และพวกเขาจะไม่ยอมให้คุณกลับไปคนเดียวอีกเลย คืนนี้ความหนาวจะกัดกินคุณไปพร้อมกับความมืด และพรุ่งนี้เช้าจะไม่มีใครหาคุณเจอ นอกจากรอยเท้าที่หายไปในสายหมอก และกลิ่นแป้งรำที่ยังคงอบอวลอยู่ในห้องที่ว่างเปล่า
คุณเคยสงสัยไหม ทำไมเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวในช่วงหน้าหนาว ความเงียบมันถึงดูหนักกว่าปกติ ลมหนาวในเมืองไทยไม่ได้พัดมาแค่ความเย็น แต่มันมักจะหอบเอาเศษเสี้ยวของบางอย่างที่ตายไปแล้ว ให้กลับมาวนเวียนอยู่รอบตัวเรา ผมเลือกมาพักที่รีสอร์ทไม้เก่าๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ มันตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางหุบเขา ท่ามกลางป่าสนที่ยืนต้นนิ่งสนิท เหมือนทหารยามที่ตายไปแล้ว เจ้าของที่พักเป็นชายแก่ที่สายตาดูว่างเปล่า เขาหยิบกุญแจให้ผมพร้อมคำกำชับสั้นๆว่า คืนนี้ถ้าได้ยินเสียงใครเดินบนหลังคา อย่าเงยหน้าขึ้นไปมอง ผมหัวเราะในลำคอตามประสาคนเมืองที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับ อากาศคืนนั้นลดฮวบจนเหลือเพียง 5 องศา ผมขดตัวอยู่ในผ้าห่มหนา ฟังเสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านร่องไม้กระดาน แต่แล้ว กลิ่นหนึ่งก็ลอยมา มันไม่ใช่กลิ่นป่า ไม่ใช่กลิ่นกองไฟ แต่มันคือกลิ่นธูป กลิ่นธูปหอมเย็นๆที่ชวนให้ใจสั่น ลอยคลุ้งอยู่ในห้องที่ปิดตาย จังหวะหายใจเข้าช้าๆ ทันใดนั้น ครืด ครืด เสียงเหมือนมีของหนักๆถูกลากไปมาอยู่บนเพดานไม้เหนือหัวผมพอดี ใจผมเต้นระรัว ผมลืมคำเตือนของชายแก่จนหมดสิ้น ผมเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายแล้วส่องขึ้นไปบนคานไม้ สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่แมว ไม่ใช่หนู แต่เป็นมือ มันคือมือที่ซีดจนเขียว ค่อยๆโผล่ออกมาจากเงามืดบนคาน นิ้วมือนั้นยาวผิดปกติ และมีเล็บที่ฉีกขาดจนเห็นเนื้อข้างใน เสียงไม้ลั่นดังเปรี้ย ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วๆที่ดังมาจากมุมห้อง ไม่ใช่เสียงหัวเราะแบบคนมีความสุข แต่มันคือเสียงสำลักน้ำเหลืองในลำคอ ผมเห็นร่างของหญิงสาวในชุดผ้าถุงสีซีดจาง ค่อยๆไหลลงมาจากมุมเพดานเหมือนยางไม้ เธอไม่ได้เดิน แต่เธอคลานด้วยท่าทางที่ผิดธรรมชาติ กระดูกแขนขาของเธอหักบิดเบี้ยวจนส่งเสียงดัง กรอบ แกรบ ทุกครั้งที่เธอขยับ เธอคลานมาหยุดที่ปลายเตียง หน้าของเธอครึ่งหนึ่งหายไปเหมือนถูกกระแทกอย่างแรง ดวงตาที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวจ้องเขม็งมาที่ผม อากาศในห้องเย็นจัดจนผมเห็นลมหายใจตัวเองเป็นสีขาว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หญิงคนนั้นไม่มีลมหายใจ เธอกระซิบด้วยเสียงเหมือนลมที่ผ่านหลอดลมที่ขาดวิ่น เตียงอุ่นจัง ขอนอนข้างๆ นะ ผมพยายามจะลุกหนี แต่ร่างกายกลับหนักอึ๋งเหมือนถูกผีอำ ความเย็นจัดเริ่มลามจากปลายเท้าขึ้นมาถึงหน้าอก กลิ่นธูปเปลี่ยนกลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นเน่าของศพที่ถูกแช่แข็ง เธอกำลังแทรกตัวเข้ามาในผ้าห่มผืนเดียวกับผม ความสยองขวัญที่แท้จริงไม่ใช่การเห็นผี แต่คือรู้ว่าเราต้องนอนร่วมเตียงกับมันไปตลอดทั้งคืน จำไว้ ถ้าคุณจะไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวในหน้าหนาว ถ้าได้ยินเสียงเดินบนหลังคา หรือได้ยินกลิ่นธูปในห้องพัก จงหลับตาลงให้สนิท แล้วสวดมนต์ขอให้ตัวเองตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพราะถ้าคุณเผลอเงยหน้าขึ้นไปมอง คุณอาจจะได้รู้ว่าความหนาวที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากอากาศ แต่มันมาจากปลายนิ้วมือเย็นๆ ของคนที่ตายไปแล้ว ที่กำลังลูบไล้อยู่บนใบหน้าของคุณ